นี่ครับ
แจกกล้วย
ลุงแกใจดีครับ
ลุงใจดีเอาไป
มะนาวชุดละ20ครับ3ชุด 50 แถมกล้วยอีก1หวีนะครับนี่ครับแวะมาอุดหนุนนะครับ
แจกกล้วยหวี ต้นเจ้าของเองเลยนะบอก
แกปลูกเองครับสวัสดีครับพบกับเราพาพุงตะลอนนะครับวันนี้เราอยู่ที่ อ่างห้วยยางนะครับ เราจะพาเพื่อนๆมาชิมผัดไทย พุงกางนะครับชื่อร้านนะครับผัดไทยพุงกางริมอ่างห้วยยางโคราชนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคุณลุงว่าแกทำมีผัดไทยอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ ร้านเล็กๆครับ เป็นผัดไทยก็มีผัดไทยกุ้งใช่ไหมครับ
ครับผัดไทยกุ้งผัดไทยไก่ผัดไทยหมู
ครับผมมีผัดไทยกุ้งผัดไทยไก่ผัดไทยหมูผัดไทยกุ้งเท่าไหร่ครับคุณลุงครับ
ผัดไทยกุ้ง60ครับ
ผัดไทยกุ้งนี่จานละ60นะครับ
ห่อไข่50ครับ
ห่อไข่50 บาทครับ
ธรรมดา40
ธรรมดา40นะครับหมูและไก่ครับ
จานใหญ่ครับจานใหญ่
อ้าวเดี๋ยวเรามาดูคุณลุงแกทำนะครับ เพื่อนๆผ่านไปผ่านมาแถวๆนี้ก็แวะนะครับ อ่างห้วยยางนะครับ ร้านผัดไทยครับ เดี๋ยวเราจะดูนะครับ นี่เป็นเส้นนะครับเส้นผัดไทย เดี๋ยวให้ลุงแกโชว์ฝีมือครับ เอาละครับนี่คุณลุงแกเริ่มลงมือแล้วนะครับ กลิ่นหอมมาแล้วครับตอนนี้ครับหอมมากครับ ร้านของคุณลุงก็มีด้วยนี่ด้วยนะครับมีคนละครึ่งก็มีนะครับ โอนผ่านแอปผ่านอะไรได้หมดนะครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนคุณลุงนะครับ ช่วยกันอุดหนุนกันครับ นี่ครับใส่กุ้งเข้าไปแล้วครับ นี่คุณลุงแกกำลังจะห่อไข่ให้เรานะครับ อันนี้เป็นอะไรครับคุณลุงแป้งมันนะครับ
ครับใส่แป้งผสมนิดนึง
ใส่แป้งผสมนะครับ
เพื่อไข่มันได้
แล้วก็ใส่ไข่ลงไปครับ นะครับได้ที่แล้วครับ นี่ครับ ผัดไทยห่อไข่นะครับ หน้าตาออกมา น่ากินเลยครับ
สไลด์เลยนะคะ
นี่ครับหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ผัดไทยกุ้งห่อไข่ครับ มาครับเดี๋ยวเรามาชิมกันครับ เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับผัก เครื่องเคียงนะครับแล้วก็นี่เป็น ผัดไทย กุ้งห่อไข่นะครับ มาครับมาชิมกัน จานใหญ่นะครับจานใหญ่มาก นี่ถ้าไม่ต้องปรุงก็อร่อยนะครับบีบแต่มะนาวอย่างเดียวก็อร่อยนะครับเนี่ย นี่ครับ ปกติก็กุ้งก็ ผัดไทยกุ้งเนี่ย60 บาทนะครับ แล้วคราวนี้ เราสั่งคุณลุงไปว่าห่อไข่ให้ด้วยก็เพิ่มอีก10 บาท เท่ากับว่าจานนี้ครับ70 บาทครับ70 บาทจานนี้ ผมว่าไม่น่าจะหมด2 คนกำลังโอเคเลยครับ2 คนก็คนละ35 บาทก็ ไม่แพงนะครับใช้ได้ครับ
ร้านนี้ไม่มี
นี่ครับ คุณลุงก็บอกว่าร้านเนี่ย ถ้าใครไม่มีเงินเนี่ยครับ แกให้กินฟรีเลยครับ แค่บอกว่าไม่มีเงินนะครับ ไม่ห่วงครับ ลุงแกใจดีมากนะครับเพื่อนๆเปิดทุกวันไหมครับคุณลุงครับ
ไม่ทุกวันแล้วครับมันตอนนี้ว่าลูกเขาก็จะให้หยุดแล้วตอนนี้แล้วก็
ครับ
คนขายนิดนึงช่วงนี้โควิด
ครับแต่ปกติก็ทุกวันนะครับเนาะ
ครับปกติทุกวัน แต่ระยะนี้เพราะว่าระบาดมาก ลูกสาวโทรมาจากกรุงเทพว่าให้หยุดเลยนะว่า
ครับ กี่โมงถึงกี่โมงครับร้านเปิดครับ
เปิด2 โมงถึง 4 โมงเย็น
ร้านเปิด2 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นนะครับ ใกล้ๆกันก็ มีนี่ครับอ่างเก็บน้ำครับอ่างห้วยยางมีวิวให้ถ่ายรูปอยู่ครับแต่ช่วงนี้โควิดครับ ก็ดูแลตัวเองนะครับ ที่ร้านคุณลุงมีเบอร์โทรด้วยครับเบอร์โทรอะไรครับคุณลุงครับ
086
086นะครับ
244
244
2262
2262นะครับ
และอีกเบอร์หนึ่ง 089
และอีกหนึ่งเบอร์นะครับ089
849
849
6585
6585นะครับ
โทรมาได้ครับ
ครับผมโทรมาสอบถามนะครับว่าร้านเปิดไม่เปิดนะครับ นี่ครับคุณลุงแกบอกมาคนละครึ่งมีนะครับโอนได้ครับ นี่ครับไข่ อร่อยครับ
ขายผัดไทยแล้วก็มีของในสวนมาขายด้วยนะครับ บอก ของในสวนเอง
มีอะไรบ้างครับคุณลุงครับของในสวนครับ
ก็มีทั้งมะนาวมีทั้งกล้วยนะครับมีกล้วยมีมะนาวมี ของในสวนที่มีเนี่ยมีหลายอย่าง
นี่ครับลุงแกขายผัดไทยใช่ไหมครับ แล้วที่บ้านแก ปลูกผักผลไม้ครับแกก็จะมีกล้วยมีมะนาวแล้วก็ผักต่างๆนะครับมาขายก็แวะมาอุดหนุนคุณลุงนะครับ ของแกปลูกเองนะครับ ครับสำหรับวันนี้พาพุงตะลอนต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปดีๆของเราต่อๆไป สวัสดีครับ